ส่งงานนะครับผมอีแต๋นซิ่งนะฮะเครื่องแปดแปดนะฮะอันนี้ติดตั้งหม้อพักสูตรไพบูลย์ท่อไอเสียนะครับ สูตรสำหรับรถธรรมดาสี่สูบไม่มีเทอร์โบนะฮะ ใส่ไปแล้วรอบนึงนะครับรอบนี้กลับมาจัด ทรงใหม่นะครับเดินแป๊บออกท้ายนะครับมอก๋วยเตี๋ยวสิบนิ้วนะฮะ สามสี่แท้อย่างหนานะอันนี้ก็ใส่ไปรอบที่แล้วนะครับรอบที่แล้วเป็นเดินเลด นะครับเดินเลดออกจากตูดหม้อมาเป็นหม้อก๋วยเตี๋ยวนะครับ รอบนี้จัดออกท้ายเลยครับ อันนี้เป็นชุดแปลนถอดได้นะครับ ต่อออกท้ายหลบคัสซีหลบดำเรียบร้อยนะครับ ก็พร้อมปลายแฝดนะครับสองสามนิ้วงอไป เดี๋ยวฟังเสียงกันครับ ได้ครับ